เร็วๆนะ เออแรงๆเตะแรงๆหน่อย
เดี๋ยว มันกระโจนมัน
เลิก
อย่างนี้ตัวเตะไม่จะไม่ได้ เออ คนอย่างเดียวเลย
แดดทำไมไม่เตะ ฮะ ไม่มีขาเหรอ
เออ เออ ไปเกี่ยว
เตะสูงกว่านั้นได้ไหม
บอลลุดบอลลุดบอลลุด บอลลุดบอลลุดบอลลุดบอล
เกาะแดงหลุดเกาะแดงหลุด เตะให้อยู่ที่ระดับท้องก็คือที่เกาะสีแดงหรือเกาะสีน้ำเงินรู้ไหมครับที่ขามันมีแต้มลูก เตะขาไม่มีแต้มลูก
แดดไม่ต้องพุ่งตัวไม่ต้องพุ่งตัวเตะไปเลยไม่ต้องพุ่งตัว เออ
เออ
ห่างไว้ห่างไว้
เห็นไหม ไม่ต้องกระโจนหรอกยืนเฉยๆแล้วเข้าระยะเท้าเตะเลย หนูไม่ต้องคิดอะไรมากลูก ว่าวันนี้มันมีอะไรยืนเฉยๆก่อน
ยกสามยัง
นะไม่ยกเนี่ยยกสามแล้วยืนเฉย
ยกสามแล้ว
เยี่ยมมาก
แล้วแข้งเข้า และเตะกระโดดเข้าไปหาเขาก็ชนเด็ก
แดด กระโจนทั้งตัว
ตัวก็ชนเด็กขามันเตะไม่ได้
น้ำเงินหนึ่งแดงศูนย์น้ำเงินหนึ่งแดงศูนย์น้ำเงินชนะ